เฮ้ย ถ้าลงเพจไปพี่ดังเลยนะ
สวัสดีครับ บอยพันปลาครับ วันนี้เราอยู่กับเสี่ยโอครับเสี่ยโอสวัสดีครับเสี่ยโออยู่บ้านไหนครับผม
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่บ้าน
อยู่บ้านป่อหู
ตำบล
ตูมใหญ่
อำเภอ
คูเมือง
จังหวัด
บุรีรัมย์
ครับผมวันนี้เรามาปล่อยปลาให้เสี่ยโอนะครับนี่ครับ
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับคนที่เข้ามาแฟนเพจของพี่บอยพันปลาอันนี้ของแท้นะครับ
นี่ขอบคุณเลยครับ นี่ครับ
ของแท้มีอะไรก็บอกพี่บอยได้เลย
ครับผม วันนี้
โอเค
มาปล่อยปลากดเหลืองและปลาหมอ
ขอบอกเบอร์โทรหน่อยขอเบอร์โทรหน่อยขอเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โทร 0801720110 ครับบอยพันปลาครับนี่
เยี่ยมมากครับตอนนี้กำลังดำเนินงานอยู่
กำลังปล่อยปลาครับผม ครับปล่อยปลาหมอและปลากดเหลือง
นั่น นั่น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 กับสาวสุรินทร์นี่นั่นนั่น
ครับ <laughs> ปล่อยรวมได้นะครับพออาหารปลาวันนี้พันปลาพออาหารปลา
เออโอเคขอบคุณมาก ครับ อุ้ยวันนี้เราเต็มที่วันนี้เราเต็มที่เลย
ครับ
นี่นะขอบคุณเจ๊หนูหน่อยนี่เมียผม
นี่ครับ ครับ
นี่ขอบคุณเจ๊หนูหน่อยเจ๊หนูกำลังเสียกัน
เจหนูกำลังคุยโทรศัพท์อยู่แป๊บนึงครับนี่ครับ
โอเค
วันนี้มีกดเหลืองครับนี่ปลากดเหลืองและปลาหมอ
โอ้โห มีโอเค วันนี้มาลงที่ วันนี้มาลงที่อะไรพี่บอย
ที่บ้านเสี่ยโอครับผม
ตำบล
ตำบลตูมใหญ่อำเภอคูเมือง
อำเภอคูเมืองจังหวัด
บุรีรัมย์ครับผม
โอเค เบอร์โทรได้ไหม
นี่ ได้ครับนี่เบอร์
อ้าวพี่บอยสั่งไปเลย
ครับผมนี่คือ
อยากได้ปลากดเหลืองปลากดคังสั่งพี่บอยได้เลยครับบอยพันปลาวันนี้เสี่ยโออยู่กับคู่กับพี่บอย
นี่ครับครับนี่ <laughs>
ดังแน่นอน
ไม่ <laughs> วันนี้ว่าจะกลับตั้งแต่เมื่อวานไม่กลับใช่ไหมครับ
ยังไม่กลับเพราะว่ารอพี่บอยรอพี่บอยอ่ะรอพี่บอยอยู่
รอผม อยู่รอ <laughs> เมื่อวานท้องเสียครับเมื่อวานท้องเสียมาไม่ได้นี่ครับทีมงานเยอะมากครับทีมงานพี่โอครับญาติพี่น้องนะครับ
โอเค โอเค
เยอะมาก
โอเคดีมากเยี่ยมมาก
ครับ นี่ครับกำลังปล่อยปลา
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยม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 
อาหารสูตรเริ่มแรกนี่ครับโปรตีน 42% ครับให้รวมปล่อยรวมได้นี่ครับ
อาหารนี้ต้องให้ยังไงบ้างพี่ พี่บอยบอกมาเลย
วิธีการให้อาหารนะครับ ก็ให้เช้าเย็นนะครับ ผมทั้งสองอย่างนี้ให้อาหารตัวเดียวกันได้เลยครับ ให้เช้าให้เย็นเลี้ยงรวมได้ให้สองรอบครับ
โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แล้ว
สอง
โอ้
รอบนึงมันเยอะไหม
รอบเช้าเย็น ก็เวลาให้นะครับ ให้รอบบ่อให้ทั่วบ่อ ให้เย็นนี้เลย ก็ประมาณสัก เย็นนี้ก็ให้ประมาณสัก1 กิโลก่อนนะครับ
ประมาณ1 กิโลช่วงเย็นแล้วก็เช้า1
ใช่ครับ
กิโลเนี่ย
เช้า1 กิโลแล้วหลังจากนั้นปลาจะกินเยอะขึ้นเรื่อยๆตามขนาดครับ
ก็คือเช้า1 โลเย็น 1 โลประมาณนี้
เย็น 1 โลหลังจากอาทิตย์ถัดไปก็เป็นโลครึ่งหรือ 2โล
ใครอยากลงทุนใครอยาก
เพิ่มขึ้นตาม
เพิ่มขึ้น
น้ำหนักปลาใช่ไหม
ทำอะไรใครอยาก
ครับ
ขายปลาหาพี่บอยพันปลาจังหวัด
นี่ สุรินทร์
โอเค
เต็มที่เลย
บอกเบอร์โทรไปด้วยครับพี่
0801720110 ครับผมบอยพันปลา
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากเลย
สุดยอดมากสุดยอดสุดยอดมากพี่บอย
<laughs> นี่ครับ
แกเอา
คน บ้านพี่เมืองน้องครับบ้านใกล้เรือนเคียงครับสุรินทร์บุรีรัมย์ครับผมอยู่ติดกันขอบคุณมากเลย
นั่นน่ะคนปล่อยก็คนสุรินทร์นั่นน่ะ
<laughs> ครับคนปล่อยก็คนสุรินทร์เสื้อแดงเหมือนกัน
มาเป็นสะใภ้บุรีรัมย์
คนสุรินทร์ก็ต้องสุรานะครับบุรีรัมย์ก็สุราเหมือนกันครับผมบ้านพี่เมืองน้องเป็นเรื่องปกติครับผม นั่นครับผม ปล่อยเทไปได้เลยครับไม่มีปัญหาครับผมนี่ดีใจครับ
ดีใจดีใจ พี่บอย
ก็ขอบคุณมากเลย
ดีใจดีใจดีใจมากดีใจมากครับ
ผมก็ดีใจผมก็ดีใจ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
อุ้ยพี่ดัง
ขอบคุณเสี่ยโอมากขอบคุณอีกครั้งขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณเจ๊ครับขอบคุณเจ๊ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ